ซื้อมาไม่มีการแถถ้าหากว่าแม่แถองค์พระธาตุพนมเนี่ยเป็นพยานเป็นพยาน ฉันจะแฉฉันจะแก้ข่าวมันทำให้กูเสีย
โอเคเดี๋ยวใจเย็นนะ
หัวกูจะเลิกวันนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมเป็นฝรั่งเปล่า
คนไทยสัญชาติจีนมันเป็นลูกครึ่งอ่ะไปอยู่อเมริกา
ลูกครึ่ง เป็นคนไทยสัญชาติจีนแต่ไปอยู่อเมริกา
ลูกชายเนี่ยไปขอเงิน ฉันน่ะปฏิบัติธรรมอยู่ก็คือนั่งสมาธิ เขาก็ไปหยิบเอาเงินในกระเป๋าแม่แต่เขาไม่รู้ซะว่าลอตเตอรี่นั้นมันแท้หรือมันปลอมเขาก็เอาไปโชว์ในนู่นนี่นั่นมันก็เอาไปคุยให้พวกนี้ฟังแล้ววันที่สองมันก็บอกว่าเพื่อนน่ะจะมาขอถ่ายรูป
แล้วลอตเตอรี่อันเนี้ยมันถูกรางวัลที่1นะฮะในเลข157196งวดในเดือนธันวาคมปี2565แม่ยืนยันว่ามันมีอันเนี้ยอยู่ใน ลอตเตอรี่100 กว่าใบของแม่จริงๆใช่ไหม
มีจริงแต่
มีจริงนะลอตเตอรี่อันเนี้ย จริงหรือปลอมแม่ถูกจริงหรือไม่ถูกตอบมา
แม่ซื้อมาจริง แต่มันไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะแม่ไปซื้อรางวัลของเขามา เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินที่จะไปขึ้นเงินไม่มีบัตรประชาชนแม่ก็เลยซื้อแม่ก็ถูกหลอกมาเพราะเขาบอกว่าเขาเป็นคนต่างด้าว
หวังว่าจะไปเอาขึ้นเงินเหมือนกัน
ใช่
แม่ซื้อมาเท่าไหร่
50,000แต่มาตรวจดูทีหลังว่ามันไม่ใช่ของแท้ไงก็เลยเก็บไว้แบบนี้มันไม่สามารถจะคืนเงินได้
แล้วทำไมแม่ถึงไปโอ้โหแบบเนี่ยฉันไม่
คอน เทนต์
คอนเทนต์
ถูกต้องฉันไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าฉันก็บอกว่าไอ้พวกมึงเนี่ยมาถ่ายระวังนะยิงภาษี ไอ้วันเกิดลูกวันเกิดผัววันเกิดฉันเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับวันที่จะขึ้นเงินสักอย่างแต่พูดเล่นเลื่อยเปื่อยพ่อแม่คิดว่าเขาทำคอนเทนต์ก็เลยตามเลยแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่ามึงจะเอาจริงๆมึงจะดูจริงๆเหรอมึงอย่าเอาไปออกสื่อออกสีนะเดี๋ยวโดน เขาด่าทั่วบ้านทั่วเมืองกูเพิ่งตื่นมาเนี่ย กูเพิ่งตื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วมึงก็จะมาให้กูเดือดร้อนเนี่ยอย่านะมึงอย่าทำให้เดือดร้อนแต่ถ้ามึงถ่ายในวงเดียวกันเนี่ยแล้วก็
เก็บไว้
ทำเล่นเล่นเล่นหรืออะไรก็เรื่องของหัวมึงแต่มึงอย่าไปออกสื่อออกสีนะเดี๋ยว เดือดร้อนกูทำธุรกิจอยู่ธุรกิจกูมันขาวสะอาดเนี่ยจะมาเปื้อนเพราะพวกมึงไม่ได้นะ
แม่กำลังจะบอกยูทูบเบอร์ไปสร้างคอนเทนต์กันเอง
อันนั้นแม่ไม่สามารถคิดแทนเขาแต่เหตุการณ์พฤติกรรม
แต่ความรู้สึกของแม่มันเป็นอย่างนั้นไหมอ่ะ
ความรู้สึกนะทำไมมึงโห่โหกันมาแล้วมาบอกเนี่ยแล้วมาบอกให้กูพูดก็ถามแล้วก็ถามว่ามันเร็วหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะ แม่ แล้วแม่ได้บอกเขาไหมว่าเอ้ยเอาไปถ่ายเนี่ยมันลอตเตอรี่ปลอมเว้ยบอกไหม
ไอ้ที่บอกว่าลอตเตอรี่ปลอมมึงอย่าถ่ายไม่ได้พูดแต่ก็เลยไปตามเขาคือเป็นเหมือนการสร้างคอนเทนต์ว่าเอ้ยนี่กูก็ถูกเนี่ยวันเกิดวันตายพ่อแม่กูจะจ่ายอย่างงู้นอย่างนี้
อ๋อแม่ก็ไป
นี่ ไปกับมันก็
ตามน้ำ
คนที่มันทำมันก็ไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้ปลอมหรือไม่ปลอมแต่มันเอานำไปสื่อให้กับคนอื่นเนี่ย
อ่ะ เข้าใจผิด
ฉันบอกแล้วว่าคุณอย่าเอาออกไปนะคุณทำแต่ตรงนี้ฉันก็ไม่รู้ว่ามันไปส่งให้นะ ไปทำอะไร
อย่าแม่จะพูดคำหยาบอย่าพูดคำหยาบ
ขอโทษสังคมครับ ขอโทษคุณหนุ่มครับขอโทษคุณทนายครับ
เพราะเดี๋ยวโหนกระป๋องจะเข้าเป็น EP 3นะถ้าแม่พูดมากกว่านี้นี่
กูไม่ได้บอกให้มึงไปออกให้ไอ้นกไอ้น็อตหน้าวัดไปออกข่าวชุมชนกูบอกให้มึงทำกันอยู่แค่นั้นแล้วมันออกไปดังแบบนั้นแล้วมันทำให้กูเสีย
โอเคเดี๋ยวใจเย็นนะ
หัวกูจะเลิกวันนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ นี่ผัวจะเลิกเลยเหรอ แม่บอกว่าแม่ห้ามแล้วแม่พูดนะว่าอย่าเอาไปลงนะ
ไม่มี
ไม่ได้พูดนะ
ไม่มีครับ
แม่บอกเต็มที่เลย
แม่ก็ยังแชร์เอาไปแชร์อยู่เลยถ้าแม่ไม่ให้เบียร์ลงแล้วแม่ให้เบียร์ไปถ่ายทำไมใช่ไหมครับ
แม่บอก แม่ไม่ได้บอกให้เบียร์ไปถ่ายแม่ไม่ได้เคยคุยกับเบียร์เลย
แล้วก็มีการเอาคลิปเนี่ยไปเปิดเผยเนี่ยรู้หรือเปล่าว่ามันคือเลขปลอมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ครับเราเชื่อว่าถูกจริงๆเราถึงไปถ่ายถ้าเรารู้ว่าเลขปลอมเราไม่ถ่ายแน่นอนครับแล้ววันนั้นที่เบียร์ไปถ่ายทำไมแม่ไม่บอกว่าอันนี้ของปลอมนะ
เธอ แม่น่ะเข้าใจว่านี่เบียร์อย่าเอาไปลงนะอย่าเอาไปลงอย่าเอาไปอะไรทั้งหมดเบียร์ก็ต้องรู้อยู่กับใจเฮ้ยทำไมแม่ถึงห้ามไม่ให้เอาลงข่าววะ ก็นึกว่าทำเล่นๆนี่ความหมายของแม่แม่นึกว่าพวกเธอทำคอนเทนต์
แต่พวกผมเชื่อว่าแม่ถูกจริงๆ
อันนั้นคือความบริสุทธิ์ใจหรือไม่บริสุทธิ์ใจแม่ไม่รู้
แม่ก็ให้ลงอยู่นะ
แม่ให้ลงไหม
ไม่ได้พูดเลย
ไม่มี
เดี๋ยวพี่ถามหน่อยตกลงเดี๋ยวรู้ไหมว่าลอตเตอรี่ใบนี้มันปลอม
ผมไม่รู้เลยครับ ผมก็ดีใจกับเพื่อนตอนที่เพื่อนบอกผมนั่นแหละครับ แล้วก็บอกว่า
อ๋อเพื่อนก็คือลูกแม่ถูกไหม
แม่ถูกนี่คือ แม่บอกว่าถ้าพวกมึงอยากดังอ่ะ พวกมึงมาถ่ายกูนี่กูถูกหวยลอตเตอรี่ เก็บมาปีครึ่งแล้ว
แม่ไปบอกเขาอย่างนั้นเหรอ
แม่พูดอะคือเป็นพวก
พวกผมก็เลยไปถ่าย ถ้าแม่ไม่อนุญาตพวกผมจะถ่ายทำไมครับ
ก็เขาบอกว่าตัวเขาเองอะแล้วทำไมพวก
ก็วันนั้นที่บ่าวเบียร์ลงน่ะ แม่ยังดูยอดวิวเขาอยู่เลยว่าโอ้มันขึ้นอย่างนี้พวกสูดังแล้วแม่ก็ยังบอกว่า
อันนั้นนะแม่ดูเพราะพวกเธอน่ะบอกว่าเธอทำคอนเทนต์น่ะมันก็
แม่บอกว่ามันของปลอมนะพวกผมจะไม่ถ่ายเลย
ใช่ครับไม่ถ่ายเลย
พวกผมจะไม่ลงไม่อะไรเลยเพราะพวกผมรู้อยู่ว่ามันผิดพรบคอม